ต้องใช้ฝาไหมไม่ต้องนะ ไม่เอา เอาแค่นี้เดี๋ยวเวลานั่งใส่มาอยู่ฝั่งวางในนี้แหละ โอเคแล้วไปเชิญเพราะ
โทษ
ไปเดี๋ยวผมไป
ครับ ครับเดี๋ยวผมไล่เก็บหลวงพ่อไปด้วยในตัวเลยนะยบทต่างๆนะหลวงพ่อจะได้มีภาพเยอะๆไว้เลือกใช้
เดี๋ยวตอนถ่ายนี่สร้างหอระฆัง
ครับ
สร้างหอระฆัง
อืม โอ้สวยเลยนี่ไม่เหมือนใครเลยนะเนี่ย
ที่นี่ทำเหมือนใครก็ไม่ทำ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองไม่ทำ
ใช่ไม่เหมือนสักอย่างเลยเนี่ยโหสุดยอดเลยนะ
ถ้าแล้วไม่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองไปก๊อปปี้เป็นเลียนแบบใครที่นี่จะไม่เอา
ครับ
เข้าใจป่ะ
ครับครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมไล่เก็บฟุตหลวงพ่อไว้เผื่อใช้ต่างๆเออเดี๋ยว เดี๋ยวตามท่านใส่บาตรแล้ว
ไปขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมาถ่ายนี่ก่อน